เดี๋ยววันนี้เราจะมาปอกทุเรียนนะครับ อันนี้ทุเรียนพี่สาวส่งมาให้ ส่งมาจากอ่า อะไรนะ จันทบุรีนะจ๊ะ ที่บอกว่าสองวันไม่ใช่หรอก มาถึงปั๊บสามารถกินได้เลยแหละ หอมแล้วหอมแล้ว <laughs> กิโลเนี่ยเยอะอยู่ ทำยังไงดีเนาะ
ไม่ไม่พี่พีไม่ทำแบบนั้น ดูตูดมันอ่ะ จะทำให้
ไม่เอา
เดี๋ยวบาดเลยนะ ใช่ถูกต้อง ไม่ใช่กรอบนอกแข็งในนะ
มีดคือแบบคมมากจ้า
เปะเวอร์ค่ะเพื่อน ถูกไหม
อืม อ่ะ จะได้กินไหมเนาะ จะได้กินไหมเนี่ย
เพชรเขาทำบ้างดิ
อ่า โอ้โหคุณเอาไม่ลงเลยจ้า
อุ้ยระวัง เอาไอ้นั้นอ่ะไอ้ ไอ้นั้นอ่ะ
เอาสากเหรอ
ไม่ใช่ไอ้ อันเนี้ยอ่ะ
อ๋ออันนี้ อันนี้ซื้อมาจาก Lazada ใบละ เดี๋ยวก่อน พี่สาวบอกว่า คือลุ้นมากเลยอะ
เพราะว่ามันอยากไม่สุกดีใช่ไหม
สุกแล้วมันมันมีกลิ่นแล้วมันหอมแล้ว
เพราะว่ามันขอบในน่ะของ
กรอบนอกนุ่มใน
ถูก มันถูกยังอ่ะ พี่เพชรขอแตะนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ไม่เอา คือลองดูสิมันแข็งมาก
เดี๋ยวนะวิธีของเพชรนะ
อืม
ไม่ เดี๋ยวก่อน เพชรจะทำให้ดู แล้วก็เราก็เห็น เราก็เห็นตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม
แล้วก็เอาไงดี
แล้วก็เราก็ เห็นไหม
ไม่เอาอร่อยที่พี่ของพี่เมื่อกี้
เห็นไหม ก็มันก็ออก เห็นไหม
โอ้ย โอ้ย
มัน มันไม่
เลิก
มันไม่ใช่ ไม่ใช่
เมื่อกี้น่ะเกือบไปแล้ว
ไม่ใช่
ยังจะไม่ใช่อีกนะ ดื้อ
เอาอันเล็กอ่ะ โอ้ย หนูตกใจพี่มาติน
เดี๋ยวก็ได้กินเลือดตัวเอง อือหือ ยังไงต่อคะเนี่ย ที่เขาบอกว่า มาถึงวันนี้แต่ว่าน่าจะต้องสองวันเพราะว่า ของเราไม่มี ทุเรียนไม่ได้ใส่อะไรนะ
อย่า
ใส่สาร เต้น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 มาเลยค่ะ
อุ้ยแข็งมากจริงๆด้วย
แข่งจริงด้วยจ้ะ
ปิดก่อนไหม
<laughs> อดรับประทานจ้ะ อืม <laughs> แข็งอ่ะ อันนี้เรียกว่าแข็งนอกแข็งใน ทำไมมันหอมอ่ะ งงมันหอม
นั่นแหละ
เป็นเพราะอากาศมันร้อน
กินได้หวาน กรอบนอกไงเราไม่ใช่เราไม่ชอบแบบ ดูมาอุ้ย เลือดออกจริงๆด้วย
จริงเหรอ
ปิดแล้ว
อืมเจริญพร
อืม น่ารักไหม
อืม เอาเยอะๆ
มัน
ท่านผู้ชมครับ
มันสุกแล้วเนี่ยมันสุกแล้วกรอบนอกนุ่มกรอบนอกนุ่มในไง
อืมโอเค
หวาน
นี่เอาเนี่ยอันนี้ไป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 งัดก่อน ระวังระวัง
อะไรเนี่ย
ขยับมาอีกขยับมาอีก
อืม
งั้นแกะเลยนะอีกอันหนึ่งนะ
อืม
ดีนะเกือบวิดีโอคอลไปบอกเขาว่าได้ทุเรียนกิน ไม่งั้นติดในไหน วิดีโออ่ะกินทุเรียนดิบ
ใช่หวานเนาะใช่ไหม
อืม
หวานมากด้วยใช่ไหม
กินอย่างนี้เหรอ
<laughs> ใช่
ให้มันดูแบบ
เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย
เอาออกเอาออกอย่าเอามา เอาอีกนะ ไม่ใช่
เอาจานไหม
ฮะ
เอาจานไหม แบบนี้ละกินได้เยอะ
เฮ้อ มันแข็งมาก โอ้ยไปขายทุเรียนก็ไม่ได้แดกหรอกค่ะ จริงๆ
ไม่ ไม่เปลือกมันแข็ง
ก็เปลือกมันแข็งว่ามันยังไม่สุก
ไม่เราแกะไม่เป็นอ่ะ
ได้ละเปิด เปิดหน้ามันได้อันนั้นนะ นี่ท่านผู้ชม แกะมาเป็นสิบนาทีละได้แค่นี้ อืม โอ้ วิดีโอนี้เราจะไม่ตัดต่อเราจะลงเลยเราลงไปแชร์ลงโซเชียล เอาอีกเหรอ
อืม
เอาแค่อันเดียวนะเพราะว่ายังยังยังไม่สุก
สุกแล้ว เนี่ยอันเนี้ยเนี่ย
เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้ใช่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 
เนี่ยตรงนี้
ดูกัน โชคดีนะที่มีผ้านี้มาอันหนึ่งไม่งั้นแย่ แย่จริงๆ
เนี่ยใช่อันนี้ไหม
ไม่ได้มันเล็กมากเลย
ใช่แล้ว เฮ้ยปอกเก่งแล้ว
โอ้ เป็นถุงน้ำแน่มันจะ เนี่ยดูดิ
งั้นต้องเอาอันนี้อีกอันหนึ่งไหม
ฮะ ถึงจะมีแรงกด
เอาเอาอันนี้มีแต่ อ่ะ เดี๋ยวมือมันเจ็บ
ทันไหมอ่ะ คือ ทุกคนอยากกินทุเรียนอร่อย ทำงานเก็บเงิน แล้วก็ไปซื้อเขาซะ เขาให้เขาอ่าปอกให้ เพราะปอกเองเนี่ย เฮ้ย เปิดหน้ามันได้แล้ว เย้ ทั้งดันทั้งดึง ทั้งจับแหกอย่างเงี้ยแหละ ใกล้ละ สมมุติถ้ามันยังไม่สุกอะทำไงอะ
มันสุก ก็เมื่อกี้กินแล้วไงเมื่อกี้อะแบบนั้นแหละ ใช่ปะ
อ่ะสุดท้ายก็เอาผ้าลงหมดเลย ใช้มือเปล่าอีก
ใช้ผ้าดิ
อ่า ข้ามีพลังพิเศษ เย่
โอ้โห
ตันตันตันไหนไหนรีวิวรีวิวรีวิว
ไม่เห็น ไม่เห็นเนื้อทุเรียนเลย
ดีนะยังเนี่ยมันคือแบบว่าเขาแกะเก่งไง ยังไม่ได้เจอ คือพาไปแล้วยังไม่โดน คือไม่โดนภูทุเรียน
เนี่ยมันมีแค่สองเองแล้วก็
เอออย่างละสอง
สามเออ
ทำไมใหญ่แต่ตัวเนี่ยฮะ
เปลือกมันหนา
นี่ไง
อุ้ย โดนนะเนี่ย
โดนนิดเดียว
นี่แหละขอบในนมนอก
<laughs> เดี๋ยวนะ
จริงอร่อย กินแบบนั้นน่ะ
ท่านทุกท่านดู ดูก่อน นี่
ไม่ใช่พี่เพชรเขาพาตรงนี้อ่ะเนี่ยพาแบบนี้อ่ะ
มันจะพาได้ไหมอ่ะ
อ่ะเพชรทำเนี่ยเพชรเอาอันนี้
ดูสิดูสิเราไม่เหล็กเลย
ไม่ต้องเอาอันอันนั้นลองไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นเพชรพาเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม ใช่
อ่า
ใช่
เย่
พาแบบนั้นอ่ะ
เย่ แบบร้องขอชีวิตเลยค่ะ อ่า อ่า นี่ไง
โอ้
เต้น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 
ย
โฟกัสสิโฟกัสสิเอามือออก ตะรันตะรันตันตันนี่ นี่นี่นี่อยากอยากโชว์อยากโชว์ แต่ก่อนอ่าโอเคอยากโชว์เย่ พอแล้ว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 เอาลง อืม
เห็นไหม
ก็
โอ้ย
ล่วงไปละลงพื้นเอามาเก็บกินได้
สุดแล้ว
เออ คือเอามาทุบหัวคนแตกได้ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ดิ
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งจะปิดละ จะปิดวิดีโอละ
ไม่มีแรง แต่มันละมุนนะ มันหอมละมุนนะ
นี่ไง นี่ไงเละเทะตุ้มเป๊ะหมดแล้ว โอ้ย
อร่อยกินแบบนี้แหละหวาน
นี่ครับท่านผู้ชมได้แค่นี้ครับ มันแข็งอ่ะ เอาแค่นี้ก่อนเลย อันนั้นเอาไว้ให้พรุ่งนี้ค่อยกิน โอเคนะ โอเคไหม
แต่มันเปรี้ยวแล้วนะ
เปรี้ยวอะไร อืม โคตรเจ็บเลย เจ็บที่สุดในโลก
มันเปรี้ยวนะ อร่อยนะ
เก็บก่อน คู่รักกินทุเรียน โดเกือบโดนมีดบาด
บาดแล้ว
บาดแล้วเรียบร้อย นั่นไง เป็นแผลเรียบร้อย แล้วก็อันนี้ก็คือ นี่ ได้แค่นี้ครับผม นี่ครับ แข็งนอกแข็งใน <laughs> หมอนทอง number one ได้ครับ เดี๋ยวดู กินให้ดูก่อน
ได้ยินเสียงไหมกรวบ แต่อร่อยหวาน
อืม
อุ้ยอะไรเนี่ย
โอเค มา ขอบคุณครับ